ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันสำคัญก่อนที่จะถึงเทศกาลเข้าพรรษา พรุ่งนี้จะเป็นวันอาสาฬหบูชา ถัดจากนั้นอีกหนึ่งวันก็เป็นวันเข้าพรรษา นับจากนี้ไปท่วนไตรมาส3 เดือน พระสงฆ์ก็จะอยู่จำพรรษา โยมทั้งหลายที่เป็นผู้ถวายความอุปถัมภ์บำรุงแก่พระสงฆ์ ถ้าจะพูดให้ถูก ก็ต้องเข้าพรรษาเหมือนกัน โยมทั้งหลายที่เรามารวมกันในวันนี้ก็เพราะว่าเราปรารภเอาเทศกาลวันเข้าพรรษา เข้าพรรษานั้นก่อนจะถึงวันเข้าพรรษาจะมีวันอยู่ก่อนหน้าหนึ่งวัน ซึ่งเป็นวันสำคัญที่สุดเลย ถ้าจะว่าไปแล้วสำคัญกว่าวันเข้าพรรษา นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชาหรืออาสาฬหบูชา อ่านได้ทั้งสองแบบนะ เป็นวันที่พระพุทธองค์ทรงแสดงปฐมเทศนาหรือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นพระธรรมเทศนากัณฑ์แรก สาระสำคัญของธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ก็คือเรื่องอริยสัจสี่หรือทางสายกลาง ท่านทั้งหลายที่สวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ถ้าสวดเต็มที่เนี่ยหนังสือสวดมนต์ยาวเกือบ10 หน้า แต่เนื้อหาจริงๆอยู่ตรงอริยสัจสี่ อริยสัจสี่จริงๆก็อยู่แค่ทางสายกลางเท่านั้นเอง ทางสายกลาง ก็หมายถึงอริยมรรคมีองค์8แต่อริยมรรคมีองค์8พูดไปแล้วญาติโยมอาจจะเห็นว่า โอ้ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนอาตมาจะสรุปให้มันใช้ได้ เป็นคำว่าสมดุล ทำอะไรก็ตามถ้าเราถือหลักสมดุลนั่นแหละทางสายกลาง สมดุลก็คือพอดี ถ้าทำอะไรให้พอดีมันก็ดีพอ ชีวิตของเรานั้นควรจะดำเนินอยู่บนทางสายกลาง ทางสายกลางนี้ อาตมาภาพปรับใหม่ให้เป็นทฤษฎีที่ชาวโลกพอจะเข้าใจและนำไปใช้ได้2 เดือนที่ผ่านมาที่อาตมาภาพไปแสดงธรรมที่ภาคพื้นยุโรปใน6ประเทศเนี่ย อาตมาภาพปรับให้เป็นทฤษฎีสำหรับชาวไทยและก็ชาวยุโรป เรียกว่า work life balance สมดุลงานสมดุลชีวิต ถ้าใครทำได้ชีวิตคนคนนั้นก็เกิดทางสายกลาง ทางสายกลางนี้ก็คือสมดุลมี4คู่ด้วยกันโยมลองฟังดูแล้วนำเอาไปใช้ สมดุลคู่ที่1ก็คือสมดุลกายสมดุลใจ สมดุลกายสมดุลใจก็หมายความว่า เราดูแลร่างกายฉันใด ต้องดูแลจิตใจฉันนั้น คนจำนวนมากดูแลร่างกายอย่างดี อาบน้ำรับประทานอาหาร ออกกำลังพักผ่อน ดูแลร่างกายดี แต่ว่า จิตใจนั้นบางครั้งเราทอดทิ้ง ปล่อยจิตปล่อยใจให้เป็นเมืองขึ้นของกิเลส ถูกกิเลสครอบงำทั้งคืนทั้งวันโลภโมโทสัน ชิงรักหักสวาทอิจฉาริษยาตาร้อนสารพัดจะทำไปกิเลสมันพาทำเราไม่รู้หรอก กายแข็งแรงแต่จิตใจนั้นอ่อนแอ คนโบราณท่านฉลาดมาก ท่านอยากให้เรามีสมดุลกายสมดุลใจกายแข็งแรงใจเข้มแข็งท่านทำยังไง นั่นก็คือ ในหนึ่งอาทิตย์ต้องมีวันโกนวันพระ วันโกนวันพระนี้สำคัญนะโยมนะ เรามาถามเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่รู้เรื่องละถามว่าวันนี้ขึ้นกี่ค่ำแรมกี่ค่ำไม่รู้เรื่อง แต่คนโบราณนี้ ท่านนับ วันเดือนปีนับขึ้นนับแรม นะแรม7ค่ำ8ค่ำขึ้น7ค่ำ8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำ เราจะได้ยินเสียงกลองที่วัดดัง เสียงกลองที่วัดท่านจะตีในวันโกนให้รู้ว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระ ญาติโยมทั้งหลายก็เตรียมห่อขนมนมเนยในวันโกน พอวันพระทั้งหมู่บ้านเลยเงียบกริบ แล้วไปออกันอยู่ที่วิหารหลวงที่วัดน่น นั่นแหละท่านให้เราไปชำระจิตชำระใจ คนสมัยใหม่ทุกวันนี้ถามวันโกนวันพระไม่รู้จักแล้ว ทำงาน สัปดาห์หนึ่งมี7วันทำ7วันบางคนทำ8วันนะ รวมกันไปหมดเลยเอากลางคืนมาทำงานด้วย ทำจนเกินเงินเดือนนะ เรียกว่ามุ่งมั่นแต่จะทำมาหากินแล้วก็ไม่ได้ทำมาหาธรรม จิตใจก็เลยห่างเหินธรรมะ ก็เลยเปราะบางกลายเป็นบุคคลที่เรียกกันว่า ทุกข์ง่ายแต่สุขยาก นี่ภาวะของคนทุกวันนี้นะ ทุกข์ง่ายเอะอะอะไรนิดหน่อยก็ทุกข์มีปัญหาอะไรนิดหน่อยก็ทุกข์ ทุกข์ง่ายแต่สุขยากเพราะมันห่างธรรมะ ร่างกายอาจจะแข็งแรงแต่จิตใจนั้นอ่อนแอถูกกิเลสเจาะชอนชัย จนไม่เหลือดีเลยทีเดียวข้างนอกสุขใสข้างในเป็นโพรงเพราะข้างในนั้นถูกกิเลสครอบงำฉะนั้นสมดุลคู่ที่หนึ่งนั้นท่านบอกว่าถ้าเราดูแลกายต้องอย่าลืมดูแลใจนี่คือสมดุลกายสมดุลใจ ถ้ากายแข็งแรงใจเข้มแข็งเพราะมีธรรมะเป็นน้ำหล่อเลี้ยง นี่คือรากฐานที่ดีที่สุดของชีวิตเรา ฐานของตึกก็คืออิฐฐานของชีวิตก็คือธรรมะ เอาไปใช้นะ คำเก่าๆเขาบอกว่าฐานของตึกคืออิฐฐานของชีวิตคือการศึกษา อาตมาจะปรับให้ดีขึ้นกว่านั้นอีกฐานของตึกคืออิฐฐานของชีวิตคือธรรม เพราะถ้าเรามีธรรมก็เท่ากับเรามีการศึกษาธรรมะกับการศึกษาคือเรื่องเดียวกัน พระพุทธศาสนาจึงเรียกระบบการศึกษาในพระพุทธศาสนาว่าไตรสิกขา แปลว่าการศึกษาในสามด้านของชีวิต หนึ่งคือศีลศึกษาเรื่องศีลหรือพฤติกรรม สองสมาธิศึกษาเรื่องจิตใจหรืออารมณ์สามปัญญาศึกษาเรื่องความรู้เท่าทันโลกและชีวิต ศีลสมาธิปัญญาคือองคุณของการศึกษาแห่งชีวิต ฐานของตึกจึงคืออิฐฐานของชีวิตจึงคือธรรม ดูแลกายแล้วอย่าลืมดูแลใจ อาบน้ำชำระกายก็อย่าลืมอาบน้ำชำระใจ สมดุลคู่ที่สองสมดุลงานสมดุลชีวิต คืออะไร คือเวลาที่เราทำงาน ต้องให้สำเร็จทั้งงานสำราญทั้งคน มีคนจำนวนมากทำงานไปทำงานไปทำงานไปแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วย ล้มหายตายจากยังไม่ทันแก่ไม่ทันเฒ่า ก็ตายซะ สำนวนฝรั่งเขาเรียกว่าตายกลางเรื่อง หนังยังไม่จบตายกลางเรื่อง ตายเพราะอะไร ตายเพราะว่าทำงานจนระบบนาฬิกาชีวิตมันรวน ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ทำงานหนักๆก็ต้องระมัดระวัง อาตมาเองก็เป็นคนทำงานหนัก แต่ว่าอาตมาพักเป็นระยะ ปีที่แล้วไปจำพรรษาที่อังกฤษตั้ง3 เดือน นะไม่มีใครรู้นะเพราะอาตมาปลีกวิเวก นะไปจำพรรษาที่สำนักที่อังกฤษ3 เดือนเพื่ออะไร เพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนได้พัก เราต้องมีวันเวลาที่จะผ่อนจะพัก แต่พรรษานี้อาตมาภาพก็อยู่ที่นี่อยู่ที่ไร่เชิญตะวันนี้ แล้วก็ยกเลิกกิจนิมนต์ต่างจังหวัดต่างประเทศ ทั้งหมดเพื่ออะไรเพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟู นี่ก็คือนึกถึงหลักสมดุลงานสมดุลชีวิต ท่านทั้งหลายต้องถามตัวเองว่าถ้าเรามีทุกอย่างแล้วไม่มีสุขภาพ มีไปก็ไม่มีความหมาย พระพุทธองค์จึงตรัสเอาไว้ว่าอาโรคยะปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นโชคของชีวิต ท่านลองนึกดู ท่านมีทุกอย่าง แต่ในตัวท่านมีโรค บ้านที่ท่านมีก็คือบ้านรถที่ท่านมีก็อยู่ในโรงรถเงินที่ท่านมีก็อยู่ในธนาคาร ชื่อเสียงที่ท่านมีมันก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่คนอื่นมีต่อท่าน ลูกหลานที่ท่านมีเต็มที่ก็คอยนั่งล้อมเตียงแล้วก็บีบมือให้ท่านเท่านั้นเอง สุขภาพเป็นเรื่องของเราแท้ๆเลยทีเดียว เราต้องดูแลเอาเอง ต้องขวนขวายเอาเอง ต้องรักษาเอาเอง มีทุกอย่างถ้าไม่มีสุขภาพสิ่งที่มีทั้งหมดแทบจะไร้ความหมาย ฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายเมื่อทำงาน อย่าลืมให้งานประสานกับคุณภาพของชีวิต โดยถือหลักว่างานต้องได้ผลคนต้องเป็นสุข อย่าไปถือหลักว่างานได้ผลแต่คนเป็นทุกข์ นะเวลาทำงานน่ะงานได้ผลคนต้องเป็นสุข คนต้องสำราญงานต้องสำเร็จไม่ใช่สำเร็จทุกงานแต่อ่านทุกคน อันนั้นมันผิดหลักทางสายกลาง องค์ดาไลลามะท่านเทศไว้ดีมากท่านบอกว่าคนสมัยก่อน ทำงานเก็บเงิน เอาไว้ใช้ยามแก่ยามเฒ่า แต่คนเราทุกวันนี้ ทำงานเก็บเงินเอาไว้ใช้ตอนอยู่ในห้อง ICU นี่พวกเราลองคิดสิมันจริงหรือไม่จริง เพราะว่าพวกเราบ้างาน คนสมัยก่อนท่านทำงานพอวันโกนวันพระท่านก็หยุดแล้ว งด เข้าวัดฟังธรรม ผู้แก่ผู้เฒ่าเป็นนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปด เดี๋ยวนี้นี่ไม่รู้จักศีลห้าไม่รู้จักศีลแปด เคยมีคนรุ่นใหม่มากราบอาตมายกกันมาเป็นชมรมเยาวชนคนรุ่นใหม่มาขอฟังเทศน์ฟังธรรม อาตมาบอกให้ตั้งนะโม เขายังถามสวนมาว่าจะให้เอาตั้งไว้ที่ไหน นี่คนรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่รู้แล้วธรรมะคืออะไรพระคุณพ่อพระคุณแม่คืออะไร มุ่งแต่จะทำมาหากินทำมาหาเงิน ทำมาหากินทำไปทำมามันรวยช้าก็ไปคอร์รัปชัน ก็เลยทำมาหากินไม่ถูกต้องกลายเป็นทำมาหากรรม เห็นไหมชีวิตก็เลยยุ่งเหยิงแล้วก็วุ่นวาย ท่านทั้งหลายที่ทำมาหากินต้องระมัดระวังต้องหาธรรมคู่ไปด้วย ทำมาหากินต้องทำมาหาธรรมมิเช่นนั้นมันจะกลายเป็นทำมาหากรรมแล้วชีวิตจะเข้าสู่ตาจน สมดุลงานสมดุลชีวิตก็คือทำงานไปด้วยดูแลสุขภาพของเราไปด้วยแม้อาตมาภาพซึ่งเป็นผู้เทศเอง ก็พยายามที่จะแสวงหาสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้ หลายปีก่อนใครนิมนต์อาตมา ก็สงสารไม่อยากให้ใครผิดหวัง อยากจะไปหมด แต่พออายุเลย35อาตมาภาพต้องเอาสุขภาพก่อน นะคิดถึงสุขภาพก่อน ไปเทศไปสอนแล้วทำให้คนทั้งโลกสมหวังกลับมาแล้วตัวเองผิดหวังก็ไม่ดีสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญหมายเลขหนึ่งของชีวิตเรา เพราะมีทุกอย่างหากไม่มีสุขภาพ บรรดาสิ่งที่มี ก็ไร้ความหมาย ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายอย่าลืมนะ ทำงานไปด้วยดูแลสุขภาพด้วย เมื่อวานอาตมาภาพอ่านหนังสือพิมพ์มีงานวิจัยแถลงออกมาว่า มีการวิจัยพระจำนวนหลายร้อยรูปทั่วประเทศไทยนะ ค้นพบความจริงอย่างหนึ่งว่าพระสงฆ์ป่วยตอนนี้ ป่วยมากป่วยหนัก ด้วยโรคเบาหวาน นะโรคความดันโลหิต แล้วก็ โรคระบบขับถ่าย งานวิจัยก็บอกว่าสาเหตุประการหนึ่งเพราะพระสงฆ์ไม่ค่อยได้ออกกำลัง แต่สาเหตุที่น่าสนใจคือ โยมเอาอาหารไม่มีคุณภาพมาถวายพระ นะ บางคนชอบของหวาน ก็จัดแต่ของหวานไปถวายหลวงพ่อ ถวายเสร็จก็ยังไม่กลับนั่งรอดูหลวงพ่อจะฉันไหมนะ โยมมีความสุขหลวงพ่อฉันหลวงพ่อก็ได้เบาหวานกลับมา นี่ฉะนั้นจะถวายอะไรให้ครูบาอาจารย์ดูให้ดีๆนะ โดยเฉพาะสังฆทานค้างปีทั้งหลายจะเอามาถวายนี่ อาตมาต้องขอเตือนนิดหนึ่งนะเมื่อวานรายการโทรทัศน์ก็มาสัมภาษณ์ ประสบการณ์ตรงของพระเลยล่ะโยมนะ บางครั้งมีถังสังฆทานค้างปี โยมเอาปลากระป๋องเอานม เอาอาหารแห้งใส่ลงไปในถังแล้วก็ก้นถังก็มีข้าวสารด้วย บรรจุรวมกันลงไปแล้วมีผงซักฟอกในนั้นด้วย มันค้างปีไม่รู้กี่ปีกี่เดือนล่ะพอมาถวายพระนะ เปิดน้ำออกมาดื่มบางครั้งแทบจะต้องอาเจียนสวนออกมาเพราะมันเต็มไปด้วยกลิ่นผงซักฟอกโยม มันมีผลต่อสุขภาพของพระนะนี่มีงานวิจัยออกมาแล้วนะ และสบงก็เหมือนกันนะที่ใส่ในถังสังฆทาน คุณโยมทั้งหลายที่ทำร้านสังฆทานอาตมาต้องขออภัยนะ ในนามตัวแทนของพระสงฆ์ไทยทั้งประเทศนะ อยากจะขอ ฝากว่าให้คำนึงถึงคุณภาพของของที่จัดมาเป็นสังฆทานสำเร็จรูปนิดนึง เพราะว่าสบงบางผืนต้องขออภัยอาตมานุ่งผ่านแดดไม่ได้เลย เห็นหมดเลยโยมซีทรู นะ มันไม่ไหวจริงๆนะยี่ห้อนุ่งผ่านแดดไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเอาของมีคุณภาพหน่อยนึง ไม่ใช่ว่าพระเรื่องมากโยมไม่ใช่พระเรื่องมากแต่มันเป็นคุณภาพชีวิตของพระ อย่าทำบุญด้วยความมักง่ายพระพุทธเจ้าตรัสว่าวิจัยทานังทาตัพพัง ก่อนจะถวายทานต้องตรวจทานอย่างถ้วนที วิจัยทานังทาตัพพัง ก่อนจะถวายทานต้องเลือกคั้นกลั่นกรองอย่างดีที่สุด วิจัยทานังทาตัพพังก่อนจะถวายทานต้องพิจารณาอย่างดีที่สุดไม่ใช่ทำและสักแต่ว่าทำ บางครั้งหวังบุญแต่ถวายไปแล้วได้บาปเพราะอะไร ผลเสียต่อสุขภาพของหลวงพ่อหลวงพี่ ต่อครูบาอาจารย์ของเราท่านควรจะอยู่สืบพระศาสนาไปนานๆเนี่ยถวายปลากระป๋องปนผงซักฟอกให้ท่านฉันนะโยมนะ เดี๋ยวท่านก็มรณภาพ อันตรายนะอันนี้อาตมาต้องขอพูดฝากไปทั่วประเทศเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นผลต่อสุขภาพของผู้นำทางจิตวิญญาณของเรานะ แล้วก็จะถวายอะไรก็คำนึงหน่อยว่าถูกต้องตามพระธรรมวินัยไหมหมากพลูบุหรี่สมัยนี้ไม่ต้องถวายแล้วนะ มีบางคน เอาบุหรี่มาถวาย วันก่อนอาตมาก็รับไปนะกางเกงยีนก็หลายตัวนะ อาตมาถามว่าเอามาถวายยังไงนี่มันกางเกงยีนรีวายนี่ ก็บอกว่าลูกชายชอบนะเลยเอามาถวายท่านครึ่งโหล อ้าวนี่เอากางเกงยีนมาถวายเดี๋ยวพระนุ่งอย่ามาว่ากันนะ นี่คือเอาความชอบตัวเองเป็นตัวตั้งนะโยมนะ เพราะฉะนั้นจะถวายอะไรก็คำนึงหน่อยนึงถูกอกถูกใจผู้ถวายแต่ถูกพระวินัยหรือเปล่า ให้คิดให้ดีให้ถี่ให้ถ้วน มิฉะนั้นงานวิจัยออกมาแต่ละปีนี่คนพบว่าพระสงฆ์องค์เจ้าเราป่วย แต่ละรูปเนี่ยโยมดูนะ ไปตรวจไปเช็คที่โรงพยาบาลนะ ตอนเขาไปตรวจเนี่ยยิ้มพอหมอตรวจเสร็จ นะ ไหลห่อออกมาเกือบทุกรูปเลย สุขภาพไม่ดีกันทั้งนั้น เพราะท่านไม่ค่อยได้ออกกำลังนะโยมนะเพราะฉะนั้นจะถวายอะไรนี้ให้พิจารณาให้ดีให้ถี่ให้ถ้วน เพื่อท่านจะได้อยู่เป็นหลักเป็นชัยในทางจิตวิญญาณให้เราเป็นนานๆสุขภาพของพระสุขภาพของโยมสำคัญพอๆกัน พระพุทธเจ้าจึงว่าอาโรคยปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นโชคของชีวิต รักษาทางสายกลางระหว่างสมดุลงานสมดุลชีวิตให้ดี งานต้องสำเร็จชีวิตต้องรื่นรม จากนั้น สมดุลคู่ที่สามสมดุลโลกสมดุลธรรม สมดุลโลกก็คือเราท่านทั้งหลายมีความรู้ทางโลกดีเหลือเกิน ทำมาหากินยังไงก็รู้มีครอบครัวยังไงก็รู้ แต่ความทุกข์เกิดขึ้นน่ะไม่รู้ ความทุกข์เกิดขึ้นวิ่งหาเหล้าหายา หาเครื่องรางของขลังหายาเสพติดมาแปะมาปนมาแทรกมาซึมเข้าไปในร่างกายตัวเอง เวลามีปัญหาหนึ่งถ้าแก้ไม่เป็นก็ไปสร้างอีกปัญหาหนึ่งอกหักรักคุดวิ่งไปกินเหล้า วิ่งไปเสพยาเสพติดแทนที่จะแก้ปัญหากลายไปเป็นเพิ่มปัญหา ฉะนั้นท่านมีความรู้ทางโลกไม่พอนะ ต้องมีความรู้ทางธรรม กิเลสเกิดขึ้นมาจะแก้ยังไงต้องรู้โลภเกิดขึ้นมาจะแก้ยังไงต้องรู้ คนที่เรารักมาพลัดพรากจากกันไปจะแก้ไขยังไงก็ต้องรู้นี่คือความรู้ทางโลกและความรู้ทางธรรมต้องสมดุลกัน ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่อยู่ในทางโลก มันหาความรู้เข้าพรรษาต้องเข้าหาพระธรรม เพื่อจะได้มาเก็บรับซึมซับเอาภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปรับปรุงไปสร้างสรรค์พัฒนาชีวิตให้ดีทั้งทางโลกและทางธรรมพระพุทธองค์ของเราตรัสว่า คนจะเป็นคนโดยสมบูรณ์ต้องมีตาสองข้าง ตาข้างหนึ่งเป็นตาทางโลก รู้จักทำมาหากินรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัว ตาข้างหนึ่งเป็นตาทางธรรมรู้จักบริหารจัดการชีวิตรู้จักบริหารจัดการกิเลสความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นมาต้องรู้ว่าจะเยียวยายังไงไม่ให้ตกเป็นทาสของความโลภความโกรธความหลง นี่คือสมดุลคู่ที่สาม รู้ทั้งทางโลกรู้ทั้งทางธรรมใครรู้ทั้งสองทางนั่นคือมนุษย์ที่สมบูรณ์ สมดุลคู่ที่สี่ก็คือสมดุลส่วนตัวและสมดุลส่วนรวม ส่วนตัวคือการช่วยเหลือเกื้อกูลงานสังคม ส่วนรวมก็คือดูแลลูกแก้วเมียขวัญภรรยา ลูกศิษย์ลูกหาข้าทาสบริวารที่อยู่ด้วยกันให้กินอิ่มนอนอุ่น มีคนจำนวนมากอุทิศตนรับใช้สังคม เรียกว่าทำงานสังคมสงเคราะห์ ช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมให้มีความสุข หน้าหนาวก็ไปแจกผ้าห่ม น้ำท่วมก็ไปแจกข้าวปลาอาหาร ไฟไหม้ก็ไปบริจาค เห็นคนขาขาดแขนขาดแข้งหักก็ไปแจกเครื่องทำเครื่องช่วยเดินเครื่องช่วยวิ่งทำแข้งเทียมขาเทียม ไปทำหมด แต่กลับเข้าบ้าน ไม่พูดกับพ่อ ไม่พูดกับแม่ ไม่ได้กินข้าวกับลูก ทะเลาะกับสามี สามีก็ทะเลาะกับภรรยา อย่างนี้สุดโต่ง คือสังคมดีแต่ในครอบครัวไม่ดี ท่านทั้งหลาย สองอย่างนี้ต้องไปด้วยกัน สมดุลส่วนตัวสมดุลส่วนรวม ต้องให้ไปด้วยกัน ต้องให้สมดุลกัน อาตมาภาพถึงแม้จะเป็นพระ แต่ว่าพระพุทธองค์ก็ทรงมีพุทธานุญาตให้พระสงฆ์ดูแลพ่อแม่ได้ อาตมาเหลือพระอรหันต์องค์เดียว โยมแม่ล่วงหน้าไปก่อนละ เหลือโยมพ่อ นี่เข้าพรรษานี้เมื่อวานเนี่ยอาตมาให้ลูกศิษย์ พาโยมพ่อของอาตมาปีนี้ 83 แล้ว ไปซื้อตู้เสื้อผ้า ไปซื้อเก้าอี้ ไว้นั่งดูทีวี แล้วอาตมาก็เลือกซื้อผ้าปูที่นอน เลือกหมอน เลือกมุ้งใหม่ให้โยมพ่อหมดเลย ให้โยมพ่อไปชี้เอา อยากได้อะไร นี่คือเวลาส่วนตัวที่แบ่งมาจากเรื่องส่วนรวมคือการเทศน์การสอนการเดินสายบรรยายธรรม ฉะนั้นที่กุฏิของอาตมาเนี่ย ถ้าอาตมาอยู่ที่ไร่ชนตะวันที่นี่ อยู่ที่ศูนย์วิปัสสนาที่นี่ อาตมาก็จะให้ลูกศิษย์เอารถตู้ไปรับโยมพ่อจากเชียงของมาอยู่ด้วย ที่กุฏิจึงมีเตียงนอนของโยมพ่อด้วย อยู่ที่นี่จำพรรษานี้หรือพรรษาก่อนหน้านั้นก็ดี ถ้าว่างวันเสาร์วันอาทิตย์อาตมาจะพาโยมพ่อเข้าเมือง บางวันก็ไปนั่งคุยกับอาจารย์เฉลิมชัย พาโยมพ่อไปกินก๋วยเตี๋ยวที่วัดร่องขุ่น พาโยมพ่อไปน้ำตกที่เชียงรายนี่ บางวันก็พาโยมพ่อนู่นไปตลาด บางวันก็พาโยมพ่อไปนั่งทานสุกี้นะ โยมพ่อมีความสุข อายุมั่นขวัญยืน นี่ 83 แล้วผมยังไม่มีหงอกสักเส้นเลยนะ เห็นไหม มันเป็นเรื่องของสุขภาพจิต สุขภาพใจ ผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา ผู้เฒ่าผู้แก่ของเราเปรียบไปก็เป็นดั่งต้นไม้ ต้นไม้ถ้าดูแลรากให้ดี กิ่งก้านใบจะแสดงความสมบูรณ์ออกมาให้เห็น แต่ถ้ารากไม่ดี จะแสดงออกทางกิ่งก้านใบคืออะไร สีหน้าสีตาท่าทางแข้งขาไม่ดี กินข้าวไม่อร่อยนั่นเพราะอะไรเพราะว่าจิตใจนั้นห่อเหี่ยวไม่มีที่หวังไม่มีที่พึ่ง คุณโยมคิดดูนะโยมพ่ออาตมาอายุ83นะ แต่ว่า ท่านมีโทรศัพท์ของท่านเองนะ นี่ทันสมัยไหม ลูกศิษย์ลูกหาของอาตมาก็ดีญาติพี่น้องก็ดีนะโทรศัพท์หาพระอุ้ยเกือบทุกวันนะพระอุ้ยนี่ทุกวันนี้รับโทรศัพท์ลูกหลาน มีความสุข เพราะอะไรเพราะรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ได้ตัวคนเดียว เราท่านทั้งหลายที่มีผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ในบ้าน บางครั้งปล่อยให้ท่านโดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงา ต้องช่วยกันดูช่วยกันแล นะให้ท่านอย่าให้ท่านได้รู้สึกว่าท่านไม่มีคุณค่าอย่าให้ท่านรู้สึกว่าท่านไม่มีความหมาย ช่วยกันปรนนิบัติพัดวีทางกายทางใจ อย่ามัวแต่ไปสังคมสงเคราะห์ข้างนอก เราจะต้องทำครอบครัวสงเคราะห์ ญาติสงเคราะห์ซึ่งพระพุทธองค์ทรงใช้คำว่าญาติสังคหะแปลว่าญาติสงเคราะห์คือสงเคราะห์ญาติ บางครั้งทรงใช้คำว่าปุตตะทาระสังคหะคือลูกและเมียสงเคราะห์หรือว่า สงเคราะห์ลูกสงเคราะห์ภรรยา ถ้าภรรยาก็ต้องสงเคราะห์สามี ท่านให้เราดูแลซึ่งกันและกันเอาวงในให้ดีแล้วขยายไปวงนอก ถ้าทำได้อย่างนี้ก็เกิดสมดุลส่วนตัวสมดุลส่วนรวม ข้างในอยู่ด้วยกันมีความรักดูแลซึ่งกันและกันกินอิ่มนอนอุ่นอย่างดีแล้วจากนั้นจะขยายพรมแดนออกไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนทั้งประเทศคนทั้งโลกเราก็สบายใจ เรียกว่ากองหลังมั่นคงกองหน้าก็ไปทำงานด้วยความหมดห่วง นี่เป็นเรื่องที่ดีมากฉะนั้นท่านทั้งหลาย เรามานั่งพิจารณาดูว่าสมดุลทั้งสี่นี้เราได้ทำครบถ้วนไหม คู่ที่หนึ่งสมดุลกายสมดุลใจ กายแข็งแรงใจเข้มแข็ง คู่ที่สองสมดุลงานสมดุลชีวิตงานต้องสำเร็จชีวิตต้องรื่นรม คู่ที่สามสมดุลโลกสมดุลธรรมสำเร็จทางโลกต้องคู่กับสำเร็จทางธรรม รู้ทางโลกต้องรู้ทางธรรมเรียกว่าโลกกระจ่างธรรมกระจาย หรือว่าแจ้งโลกจบธรรมนี่ต่อไปคู่ที่สี่ก็คือสมดุลส่วนตัวสมดุลส่วนรวมตัวเองกินอิ่มนอนอุ่นยังไง ก็ให้บรรพบุรุษของเราปูชนียบุคคลของเราคนอันเป็นที่รักของเราได้กินอิ่มนอนอุ่นฉันนั้นด้วยรักคนทั้งประเทศรักคนทั้งโลกฉันใดก็ต้องรักคนใกล้ๆตัวของเราฉันนั้นด้วย ทำได้สี่คู่นี้เมื่อไหร่ ผลของทางสายกลาง ก็จะสำแดงตัวขึ้นมาในชีวิตจิตใจของเราทันหูทันตาฉะนั้นสาระสำคัญของวันอาสาฬหบูชาก็คือทางสายกลางได้แก่การที่เราทำอะไรก็ตาม ให้รู้จักความพอเหมาะให้รู้จักความพอดีถ้าพอดีแล้วมันดีนี่คือทางสายกลางประสาชาวบ้านส่วนทางสายกลางประสานักวิชาการนั้นขอยกยอดไว้ยังไม่พูดในที่นี้เอาแบบฉบับที่นำไปใช้ได้จริงๆก่อน นะท่านทั้งหลายเมื่อถึงเทศกาลเข้าพรรษาอย่าลืมเข้าหาพระธรรมด้วย พระสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปท่านจะจำพรรษาที่วัดที่สำนักสงฆ์ที่ศูนย์วิปัสสนา เมื่อท่านเข้าจำพรรษาก็เท่ากับว่าท่านแบ่งเวลาทั้งหมดมาศึกษาพระธรรม โยมทั้งหลายก็เหมือนกัน มีวันโกนวันพระ ก็อย่าลืมนะปล่อยวางบางธุรกิจปล่อยวางบางหน้าที่การงานไปเข้าหาพระธรรมด้วยเรียกรวมกันว่าเข้าพรรษาเข้าหาพระธรรม ก่อนเข้าพรรษามานั่งถามตัวเองว่าสิ่งใดไม่ดี ก็ให้ทิ้งสิ่งใดดีและยังไม่ได้ทำก็ให้ทำ ก่อนจะเข้าพรรษาพระท่านจะทำพิธีอธิษฐานจิตเข้าพรรษา ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าพรรษานี้จะอยู่จำพรรษาที่นี่ตลอดไตรมาส โยมทั้งหลายอยู่ที่บ้าน ลุกขึ้นมาตั้งจิตอธิษฐานว่าตลอดวันเวลาที่ผ่านมาข้าพเจ้าเป็นทาสของสุราเป็นทาสของบุหรี่เป็นทาสของการทำงานหนักเป็นทาสของเกียรติยศชื่อเสียงมากเกินไป เป็นทาสของเวลาคือถูกเวลาจิกหัวใช้จนไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้อยู่กับตัวเองและครอบครัว ก็มาตั้งสัจจะอธิษฐานว่าในพรรษานี้ ข้าพเจ้าจะลดละเลิกดังต่อไปนี้1 2 3และจะทำสิ่งดีๆเพื่อตัวเองและครอบครัวดังต่อไปนี้1 2 3ตั้งสัจจะอธิษฐานและทำให้ได้ตลอดพรรษา ถ้าทำได้ตลอดพรรษาพอออกพรรษาแล้วอย่าไปเอาคืนนะทำต่อทั้งชีวิต ไม่ใช่ว่าเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ตอนเข้าพรรษา3 เดือนพอออกพรรษาแล้วบริโภคหนักกว่าเก่า ไม่ได้ ถ้าทำดีอยู่แล้วให้ดีต่อไปให้ตลอดนี่แหละเรียกว่าเข้าพรรษาทั้งพระทั้งโยมถ้าทำได้อย่างนี้บ้านก็เจริญวัดก็เจริญ นะถ้าทำได้อย่างนี้แล้วพระพุทธศาสนาของเราเจริญสังคมของเราเจริญ โยมทั้งหลายก็จะมีความสุขพระอยู่ที่วัดก็จะมีความสุขเพราะอะไรเพราะว่าเราถือหลักเข้าพรรษาเข้าหาพระธรรม ฉะนั้นพวกเรามาร่วมพิธีทำบุญถวายเทียนพรรษาณศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันในวันนี้นอกจากพระสงฆ์องค์เจ้าจะได้เทียนและ สังฆทานกลับไป ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าโยมทั้งหลายนอกจากจะได้บุญแล้ววันนี้จะได้ธรรมะที่กล่าวมาทั้งหมดกลับไปด้วยอาตมาภาพขออนุโมทนาสาธุการท่านเจ้าภาพทุกท่านทุกคน ตลอดจนถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนที่มาร่วมกันวันนี้ขอโมทนาสาธุการให้ท่านทั้งหลายอยู่มีชัยไปมีโชคประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ